เอาละค่ะคุณผู้ชมคะว่ากันต่อค่ะสำหรับเรื่องการเมืองค่ะ ซึ่งขณะนี้ถือว่าอยู่ในช่วงกลางของการหาเสียงนะคะ ล่าสุดค่ะบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสเช้านี้นะคะ ทางด้านนายไพศาลต่อยิบผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต1อำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ ก็ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อพบปะประชาชนในพื้นที่ค่ะคุณนุสดา
ค่ะ โดยได้ชูนโยบายของพรรคค่ะ คือกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงค่ะ พร้อมได้เน้นย้ำถึงกรอบการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อีกด้วยค่ะ โดยพร้อมจะผลักดันเรื่องการศึกษาให้กับเยาวชนเป็นหลักค่ะ
ค่ะ ซึ่งเมื่อเวลา 6:30 น.ของวันนี้ค่ะ ทางด้านนายไพศาลตอยิบผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต1อำเภอเมืองนราธิวาสเร่งออกเดินหาเสียงพบปะประชาชนในช่วงกลางของการหาเสียง โดยเน้นพบปะประชาชนเป็นกลุ่มย่อย ตามบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาสถนนภูผาภักดีตำบลบางนักอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยได้เดินสายหาเสียงกับผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน พร้อมใช้โทรโข่งชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่พร้อมชูนโยบายพรรคกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลง สำหรับสาเหตุของการเลือกการพบปะประชาชนเป็นกลุ่มเล็กๆนั้น ผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต1อำเภอเมืองนราธิวาสให้เหตุผลว่า เนื่องจากต้องการที่จะทำให้มีเวลาพูดคุยซักถามกับประชาชน ซึ่งผู้สมัครเชื่อว่าจะสามารถทำคะแนนเพิ่มขึ้นมาได้ ทั้งนี้ค่ะนายไพศาลยังได้อ้อนวอนขอคะแนนเสียงจากประชาชนที่อยู่ในตลาด ทั้งจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของด้วยภาษายาวีอีกด้วย พร้อมกันนี้นะคะ ทางด้านนายไพศาลตอยิบผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต1อำเภอเมืองนราธิวาสยังได้ตอกย้ำและเน้นย้ำกับประชาชนบริเวณดังกล่าว ถึงการนำเสนอนโยบายในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยได้ให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนทุกคน ถึงการผลักดันในเรื่องของการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่ ทั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และโรงเรียนสายสามัญ โดยเหตุผลเพราะว่าการศึกษาถือเป็นการปูพื้นฐาน และรากฐานที่สำคัญต่อเยาวชน ในการที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไปค่ะ
โพอย่าถามในเมืองนะโพถามในเมืองนะ ได้แล้วที่ตัดอยู่แล้วถาม